น้ำอยู่ไหน
อืม
กะเพราเนื้อน่องลาย
เนื้อน่องลาย
มีกากหมูด้วย อร่อย จานที่สองแล้วนะ ร้านนี้ชื่อก็เพราะกะเพรานะครับ มีสโลแกนด้วยสูตรพริกแห้งรสจัดผัดทีละจานใช้น้ำมันหมูข้าวหอมมะลิ 100% รสจัดมากต้องเขาจะมีระดับความเผ็ดให้เลือกนะ เผ็ดน้อยเผ็ดปกติเผ็ดกลางเผ็ดมาก เผ็ดปกติก็เผ็ดแล้ว จานที่ต้องมาลองก็คือกะเพราเบคอน กะเพราเบคอนอร่อย
พิกัด ประชานิเวศ3
เพราะว่าจานนี้เผ็ด เป็นกะเพราที่สั่งกินที่ร้านนะครับแต่ว่าพร้อมห่อกลับบ้านเพราะว่า
<laughs> เขาจะเสิร์ฟพร้อม
ถ้าเสิร์ฟพร้อมอันนี้
กระดาษเนาะ